สวัสดีครับต้นการนะครับ RADO Central megabangna ครับคลิปนี้มาแนะนำในกราฟกลุ่มสีทองนะครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือ RADO Diastar Original นะครับ รุ่นที่ เรียกได้ว่าเป็นตำนานของ RADO เลยก็ได้นะครับผม ใน สำหรับรุ่นนี้เองนะครับ ต้องสีทองเท่านั้นครับที่ฮิต แล้วก็สายแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับ สายเล็กๆ บางๆ ใส่สบายมากๆนะครับ น้ำหนักนะครับ หกสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นนะครับผม มีน้ำหนักก่อนตัดสายด้วยนะครับ ถือว่าเบามากๆนะครับ มาดูสเปคนะครับ ขนาดตัวเรือนนะครับ ด้านนี้นะครับผม สามสิบห้า มิลครับ เป็นไซส์ดั้งเดิมเลย ความหนา สิบเอ็ดจุดเก้า มิลครับ แล้วก็ใช้นิ้วนิยมแบบเล็กๆแบบนี้ครับ เทียบกับตัวเรือนมาเลยนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับผม สายแบบคลาสสิกเล็กๆ เป็นสเตนเลสสตีลนะครับ เป็นสีทอง พี วี ดี นะครับ มาดูบานพับในสายบานพับแบบสามทบแบบนี้นะครับ เป็นสเตนเลสสตีล มาดูสเปคเครื่องนะครับ รุ่นนี้พัฒนาเครื่องแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมใช้เครื่อง RADO อาร์ เจ็ดหก ซี นะครับ ซึ่งกันนาสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็มีตำแหน่งวันและวันที่ด้วยนะครับ ที่ตำแหน่ง หกนาฬิกาครับผม ด้านในก็จะ มีความวิบวับนิดหนึ่งนะครับผม เป็น cubic zirconia สีเงินอาสีขาววิบวับเลยครับผม ตัวนี้จะไม่ได้เพชรนะครับ แล้วก็ index นะครับ ก็ถือว่าอ่านค่าเวลาได้ชัดอยู่นะครับ เห็นไหม เป็นเส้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 นนะครับผม ก็มีความวิบวับหน้าทองตัวเรือนทอง ทองทั้งตัวเรือนตัวสายนะครับรุ่นนี้ จุดเด่นของรุ่นนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือ ขอบตัวเรือนที่เรียกว่าทังสเตนคาร์ไบด์หรือว่าโลหะแข็งตัวนี้นะครับ ใช้เทคนิคการทำสีทองแบบ ซี วี ดี นะครับผม ก็คือทำสีแบบซึมเข้าไปในเนื้อของวัสดุที่เป็นโลหะแข็งหรือว่าทังสเตนตามกาทังสเตนคาร์ไบด์ตัวนี้นะครับทำให้สีของเขาติดทนนานนะครับ แล้วก็ ตัวทังสเตนคาร์ไบด์เขามีความแข็งครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วิกเกอร์นะครับ ดังนั้นเขาจึงมีความทนต่อรอยขีดข่วนมากๆนะครับ นี่คือรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการนาฬิกาในปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ที่ใช้โลหะแข็ง จึงทำให้นาฬิกามีความเงางามนะครับ แล้วก็ใช้กระจกคริสตัล sapphire นะครับ นี่ จะในเป็นแนวตั้งนะครับ เป็นเส้นคู่ขนานครับ นี่คือรุ่นที่เรียกว่าได้เป็นตำนานนะครับผม เป็นกระจกคริสตัล sapphire รุ่นแรกแบรนด์แรกของโลกนะครับ แล้วก็ มีการเจียในด้วยนะครับ เป็นเส้นคู่ขนานครับผม นี่คือเอกลักษณ์ที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Rado ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ Rado จึงได้เรียกขนานนามว่าเป็น Master of Material นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนะครับ Rado การรับประกันของ Rado ก็ ห้า ปีนะครับ ประกันตัวเครื่องนะครับ ห้า ปีทั่วโลกนะครับผม ก็กิมมิคจุดเด่นของ Rado ก็คือสมอเรือเคลื่อนที่ได้ตรงนี้นะครับตำแหน่ง สิบสองนาฬิกา ตัวสมอเรือนี้เป็นสีทองนะครับ บนพื้นหลังสีแดงก็ว่าโดดเด่นชัดมากๆนะครับ มีความคลาสสิกเลยทีเดียวครับ อ่าแล้วแกะบานพับให้ดูบานพับแบบนี้นะครับ คลาสสิกแบบดั้งเดิมเลยครับ อ่าใช้เป็นสเตนเลสสตีลนะครับ กดล็อกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบงัดแล้วนะครับ พัฒนาแล้ว แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ กดแบบนี้แล้วก็ อ่าใช้งานแบบนี้ครับ ล็อก กดล็อก แล้วก็มีตัวสปริงยืดหยุ่นตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่จะได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ น้ำหนักก็เบามากๆนะครับผม บริเวณฝาหลังครับใน เห็นคำว่า Rado Diastar Original ครับ แล้วก็มี serial นะครับด้านหลัง ตัวนี้เป็นกลุ่มที่ กันน้ำได้ สามสิบ เมตรนะครับ ทั่วๆไปก็คือตากฝนได้ แล้วก็ล้างมือล้างไม้ได้ครับ ไม่ทำให้น้ำเข้านะครับผมเม็ดมะยมแบบนี้ครับ แบบธรรมดาครับไม่ได้แบบเดียว แล้วก็มี โลโก้สมอเรือนะครับ ที่เม็ดมะยมด้วยเม็ดมะยมจะเล็กๆเรียบๆนะครับ เรียบกับตัวเรือนอย่างนี้เลยครับ นี่คือจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับของ Rado แล้วก็ความคลาสสิกก็คือ ถ้าใช้คำว่า Diastar ที่ตำแหน่ง สามนาฬิกาครับเป็นตัวเขียนนะครับผม นี่กันตัวแบบนี้คือเอกลักษณ์ของ Rado Diastar เลยนะครับเราเขียนคำว่า Rado อยู่ที่ตำแหน่ง เก้านาฬิกาครับผม เข็มทั้งเข็มวินาที เข็มนาทีและเข็มชั่วโมงนะครับผมเป็นสีทองครับ ทองกับตัวเรือนแล้วก็หน้าปัดนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับน้ำหนักเบามากๆนะครับ ถ้าตัดสายออกยิ่งเบากว่านี้นะครับผม นี่คือความงดงามของ Rado Diastar Original ครับ มาชมความคลาสสิกไลฟ์สไตล์ อยู่บนข้อมือของผมแล้วนะครับ นี่คือเรือนฝาหลังนะครับ อ่าไม่ใช่ฝาหลังนี่บานพับนะครับผม มีความเงางามวิบวับนะครับ สเตนเลสสตีลสีทอง พี วี ดี นะครับบริเวณสายและก็บานพับ มาดูสายนะครับ ไม่แบบนี้เลยบางมากๆครับ เป็นสายข้อเล็กละเอียดครับ ทำให้โค้งรับข้อมือเรานะครับ แล้วก็รุ่นนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มี ขานาฬิกานะครับผมใช้ตัวเรือนเป็นขานาฬิกา ก็ทำให้ ข้อสายนะครับโค้งรับข้อมือได้ดีมากๆครับ เห็นไหม นี่คือความคลาสสิกตลอดกาลนะครับ เรียกว่าเป็นอมตะนะครับผม RADO Diastar รุ่นที่ยัง มีอยู่หน้าร้านอยู่นะครับผมแล้วก็ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับ กลุ่มที่ ใช้กระจก sapphire รุ่นแรกแบรนด์แรกของโลกนะครับนี่คือรุ่นนี้เลย ดังนั้นถึง ได้มี พูดกันปากต่อปากนะครับว่า ในการที่ทนต่อรอยขีดข่วนมากๆนะครับผมถ้าบัตรเรือนนี้สวยมากๆนะครับ โอเคครับผมชื่นชมกันไปพอหอมปากหอมคอครับ ก่อนไปฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ใครอยากมาลองมาขึ้นข้อมือมาได้นะครับที่เคาน์เตอร์ในการ RADO แผนกแฟชั่นนิว Central megabangna ครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ